สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง หนองชนน้ำพุครับพี่น้อง หนองลมๆ น้ำพุ น้ำแบบว่า เอิ้นน้ำบุญนะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาล่าปลาค่อคือเก่าแหละครับพี่น้อง ตามหาปลาค่อใหญ่ครับ <laughs> ได้อยู่หนองนี่ นี่ครับผม เหยื่อบักหอย เดี๋ยวสิทุบ มื้อนี้สิทุบใส่ทั้งขี้ทั้งโตเลยครับพี่น้อง ก็สิบ่จิ้มตรงหัว มื้อนี้ผมสิทุบใส่ กะหมายนี่ปลาค่อมันหลายเด้ครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิได้ตัวใหญ่บ่ ต้องตามล่าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ไปลุยกันครับบัดนี้ ไปครับผม น้อง นี่ครับผมใส่เหยื่อแบบว่าเบิดทั้งโตทั้งขี้เลยครับมื้อนี้ สมุนก็มานำพี่น้อง เสียงสมุนปูปลา เอา ลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ เกี่ยวนี่ ยังมันกัด ผูกไว้พี่น้อง ผูกไว้ ขอดไปนำครับ ผือสูง ใส่มันเนี้ยจักหลังหนึ่งก่อนพี่น้อง เนี้ยจักหลังหนึ่งก่อน โอเคครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนกเป็ด โอ้ย เต็มฟ้าเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม กะสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเบ็ดนะครับเฮาใส่ไปเมื่อวานนี่ ครับผมในป่าผือ ลงไปใส่บนแล้วครับพี่น้องเมื่อวานหมุนลงไป บูลงไป ลองเบิ่ง โอ้ย มันเงียบเถอะเลยพี่น้อง หลังนี้บ่ถือครับ หลังนี้ก็เงียบครับ แต่ว่าเหยื่อเฮาหลอนอยู่เด้อพี่น้อง แม่นหยังวะมันมากินวะ หลังนี้ก็เหยื่อบ่ยั่งเด้ แต่ว่าบ่มีฮอยดึงนะครับ เป็นไปได้อาจจะเป็นแมง ตับเต่านะครับพี่น้องแมงตับเต่าแมงขีดเต่าเฮานี่ กินคือ นี่ครับผมเหยื่อมันบ่ยั่งเลย กินเบ็ดเฮา ตัวอะไร อู้ หือ ตัวปลา <laughs> โอ้ย บุญนะ พี่น้อง มาตัวใหญ่แท้ ตัวปลาไหม นี่ครับ ดึง ขึ้นมาเบาวิวเลย อ่ะผมเก็บก่อนครับ สงสัยสิบ่คือแล้วครับพี่น้อง สงสัยบ่คือละเหยื่อหอยครับ หาเหยื่อใหม่มาใส่ บ่กินเบ็ด โอ้ยแมงวัน <laughs> แมงวันหลาย ตาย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  บ่คุ้มค่าปูตัวนี่ บ่กินเหยื่อครับ พี่น้อง โอ้ย แมงวัน แมงวันจ่อแล้ว โอ้ย แมงวันขึ้นหลาย โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ลังคือจังดึง โอ้ พี่น้อง นี่ปลาเลย ปลาหยังล่ะ โอ้ โอ้ย เป็นปลาดุกครับพี่น้อง เป็นปลาดุก นั่นนั่นนั่น โอ้ มันสิดเจ้าของจนบาดเบิดพี่น้อง แต้มสองเป็นปลาดุก เอา ตามล่าปลาค่อใหญ่บ่ได้พี่น้อง ปลาค่อน้อยกับปลาดุก เอ้า เอา <laughs> ส่วนใหญ่เหยื่อยังเด้อพี่น้อง เงียบกริบเลย เออ บ่คุ้มค่าบูตัวนี่พี่น้อง คุ้มค่าบูแล้ว เบิดแล้วครับผม นี่หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย เงียบกริบครับพี่น้อง แมงวัน <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวไปสรุปเบิ่งผลงานกันครับบัดนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา พอดีแล้วง่ายครับพี่น้อง พอดีแล้วง่าย สองตัวครับพี่น้อง เอ้า สองตัวกะเหยื่อบักหอยกินบ่ดีปานใด <laughs> ลองเบิ่งครับพี่น้อง ผมว่าจิล่าปลาค่อใหญ่บ่ ปลาค่อก็ตัวบ่ใหญ่เนาะ กินก็จักไปทางไหนตัวใหญ่ แต่ว่ามันมีอยู่ดอก ก็เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับพี่น้อง สิหาเหยื่อหยังมาใส่ ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ